สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดถึง เราชนะ มาตรการจากรัฐที่หวังออกมาช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยการจ่ายเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทแบ่งจ่ายรายสัปดาห์ ให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน กลุ่มนี้ได้รับสิทธิเราชนะอัตโนมัติ ระบบเริ่มโอนเงินงวดแรกเข้าบัตรคนจนโดยตรง ขณะที่ผู้มีสิทธิคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกัน ได้เปิดให้ตรวจสอบสิทธิเราชนะผ่านเว็บไซต์เราชนะ หากผ่านจะเริ่มได้เงินเยียวยางวดแรก สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลุ่มที่ไม่เคยได้สิทธิใดๆรัฐได้เปิดลงทะเบียนเราชนะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หากผ่านเกณฑ์เริ่มได้เงินเยียวยางวดแรก สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นกันทั้งนี้มาตรการเราชนะได้เปิดกว้างสำหรับการใช้จ่ายสินค้า รวมถึงบริการต่างๆ ซึ่งอาจทำให้ใครหลายคนยังสับสนว่าผู้ได้สิทธิเราชนะแต่ละกลุ่ม ทั้งกลุ่มที่ได้เงินผ่านบัตรคนจน กับกลุ่มที่ได้เงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง จะสามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าหรือบริการได้ที่ไหนบ้าง กลุ่มที่หนึ่ง บัตรคนจน ใช้สิทธิห้าแหล่งหลักๆ หนึ่ง ร้านธงฟ้าประชารัฐที่มีเครื่อง อี ดี ซี สอง ร้านถุงเงินธงฟ้าประชารัฐ สาม ร้านค้าคนละครึ่ง สี่ ร้านค้าเราชนะ ห้า ใช้บริการขนส่งส่วนบุคคลเช่นแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ สามล้อถีบตุ๊กตุ๊กและอื่นๆ และขนส่งสาธารณะเช่นรถเมล์ขสมก รถตู้รถไฟฟ้าและอื่นๆ กลุ่มที่สอง คนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน และกลุ่มที่สาม กลุ่มลงทะเบียนเราชนะใหม่ใช้ได้สี่แหล่งหลักๆ หนึ่ง ร้านถุงเงินธงฟ้าประชารัฐ สอง ร้านค้าคนละครึ่ง สาม ร้านค้าเราชนะ สี่ ใช้บริการขนส่งส่วนบุคคลเช่นแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์สามล้อถีบตุ๊กตุ๊กและอื่นๆ และขนส่งสาธารณะเช่นรถเมล์ขสมก รถตู้รถไฟฟ้าและอื่นๆ อย่างไรก็ตามสำหรับทุกกลุ่มที่ได้สิทธิเราชนะ ไม่จำเป็นต้องรีบใช้เงินเยียวยารายสัปดาห์ให้หมด เนื่องจากระบบจะทบเงินที่เหลือให้ โดยสามารถใช้สิทธิซื้อสินค้าหรือจ่ายค่าบริการได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวิธีการใช้สิทธิเราชนะนั้น เมื่อไปซื้อสินค้าหรือใช้บริการต่างๆ ผู้ที่มีสิทธิเปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง กดเข้าไปที่ปุ่มเราชนะหลังจากนั้นเลือกปุ่มสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ หน้าจอจะให้ผู้ใช้สิทธินำสมาร์ทโฟนไปสแกนกับ คิว อาร์ ของร้านค้าถุงเงินหลังจากนั้นก็ตรวจสอบยอดเงินจากสินค้าและบริการที่ใช้จ่ายว่าถูกต้องหรือไม่ เพื่อเป็นการยืนยันระบบจะให้ใส่พินหกหลัก เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นหน้าจอจะแสดงสลิปหลักฐานการใช้สิทธิ ในส่วนนี้จะบันทึกสลิปลงในสมาร์ทโฟนโดยอัตโนมัติ อย่างไรก็ตามในกลุ่มที่สองและสามหลังจากตรวจสอบสิทธิเราชนะแล้ว เมื่อระบบแจ้งว่าได้รับสิทธิ ก่อนที่จะเริ่มใช้เงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทจะต้องมีการกดยืนยันสิทธิเราชนะก่อนที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหลักในการที่จะได้รับเงินจากรัฐรายสัปดาห์ และเป็นช่องทางหลักในการใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการ เนื่องจากไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ โดยมีขั้นตอนการกดยืนยันสิทธิดังนี้ หนึ่ง เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง ในหน้าหลัก G Wallet กดไปที่ปุ่มเราชนะ สอง อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขและกดปุ่มยอมรับ สาม ระบุจังหวัดที่จะใช้สิทธิ สี่ ยืนยันจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบัน ห้า ระบบจะนำไปไปสู่หน้าหลักเราชนะ แค่นี้ก็สามารถใช้เงินได้แล้วหากข้อมูลนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะจะเอาข้อมูลดีๆแบบนี้มาลงให้ดูอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ